โอ้ ของเพียบ พี่เอาของฝาก
สวัสดีนะครับวันนี้จะมาแจก shader
เอามะม่วงกวนนะจ๊ะ
ลื่นๆกันนะครับชื่อ shader Siltis ตัวนี้นะครับก็ได้แจกนะฮะ
คนละฝากละ เฮ้ยตอนนี้สีเหลืองมันกำลังเก็บของอย่างหน้า
ก็ให้โหลดตัวนี้ไปเลย ผมจะให้ตัวนี้ไปเพราะตัวนี้จะกากสุดเลยนะครับ
ไอ้เขาเรียกอะไรนะหน้าบานเลย ไม่ได้ละอันนี้ไป
วิธีใส่ก็พอมันได้โฟลเดอร์มาให้
200ครับ
กดปุ่ม Windows ตัว
ฮัลโหล
R นะครับ
จะบ้าหรือ
Windows R
เกือบตกตาย
หรือเขียนว่า
โอเค
run run ก็ได้เดี๋ยวตัวอะไรขึ้นเดี๋ยว
สีเหลืองมันน่า ระรื่นมากตอนนี้มันวิ่งเก็บได้ว่าแบบ
run run เนี่ย เห็นไหมมันจะเขียนว่าความจริงจะเขียนว่า
ลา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 ไม่มีใครมาแย่งฉันเลยอะไรเงี้ย
run นะให้เขียนตามผมเลย ประมาณนี้แหละนะฮะเขียนไป ส่วนเปอร์เซ็นต์อยู่เลข 5นะครับผมจะบอกให้นะครับ
บวกบวกบวกอุ้ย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 ทำไม่เจอ
ต้องกด shift แล้วก็กดเขียนนะ
หนีไปไหนน้องน้องหนีไปไหนน้อง
แล้วก็กดตกลงครับ
ใครเป็นหนอง
อย่าน้องอย่าหนีพี่น้อง
กดตกลงเสร็จให้ไปที่ดอทมาครับ ไป
น้อง
ที่ หาก่อน shader pack แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเลยนะครับใส่ไอตัวเนี้ยไอตัว
น้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
shader ที่ผมให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่วน optiFine นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ
เฮ้ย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 
วิธีติดตั้งก็
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ย
กดเปิดมันแล้วก็กด install
ว้ายเกิดจังวะ
เนี่ย พอขึ้นมาให้กด install เลยแต่ผมไม่กด install นะ
มันเกิดอ่ะต้องเอาระเบิดไปบึ้มไว้เธอโอเคพร้อมฮะรอบนี้
พอเข้ามานะครับยังไม่มีแสงเงา
นายพร้อม
ได้
ใช่ไหมโอ้ทำไมไม่มีแสงเงา
รอบนี้นี่บอกเลยว่า
บางแสงเงาอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ
แน่ครับบ้านหลัง
แม่
ให้เราครับ
ฮะ
กด ESC ครับ ไปที่ Option
เฮ้ยต้องแลกดาบด้วยนี่หว่าลืมเลยขอดาบ
Video Setting
emerald
แล้วก็ไปที่ Shader นะครับ
emerald ได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ดาบ emerald
แล้วก็เลือกเป็น
ดาบ
Siltis เหรอ Siltis ใช่ปะ
เขาเรียกว่าดาบอะไรวะ
อ่านมั่วไปก่อน ความจริงอันนี้
ดาบ
ดาบ iron เออ
ตัวนี้แหละนะ ตัวนี้
อัปเกรดให้ด้วยนะ
อันที่ผมให้ไปแหละแล้วก็กดคลิกหนึ่งที
โอเค เราต้องไปเอา diamond เพิ่ม
มันก็จะโหลดแบบนี้
เมื่อกี้นะถ้ามีระเบิดนะบอกเลยว่าเหลืองแหกครับจังหวะนั้น
รอสักครู่ ทุกคน รอดูนะ
นี่เธอมา diamond ด้วยไม่มี
รอดู อุ้ยกระตุก
ใครต่อมาก็มา diamond เลย
รอดูลื่นด้วยนะเนี่
อุ้ยเหลืองเตียงมันคุ้มได้
ย
ดีเลยอะ
OpenGL ถึงจะ error แต่ก็ยังใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โหขอโทษ
โอเคอุ้ยเกือบตาย
ขอโทษเพื่อนเราขอโทษวิแปลกๆอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว เราต้องกลับบ้านโดยด่วนโอ้
อุ้ย
my god โอ้ my god ปึ๊บปึ๊บเราต้องกลับบ้านโดยด่วนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้จะอัปเกรดเป็น emerald เหรอ จะอัปเกรดเป็น emerald drop แล้วเหรอ
ใช่
ดีมาก
อ่ะ ทีนี้เราก็ M เรียกอะไรละลืมละ
emerald drop ไง นี่เธอนี่เขาด้วยนี่
อันเดอร์พาวเอ็นเดอร์พาว
อัพนี่ด้วย
พาว
อัพ อะไรนะ
แฮ่
ทุกอย่าง
อุ้ย ตีแรง
อัพดาบด้วย ขอเป็น diamond ก่อนแล้วกันนะครับ3ลูกโอเค ไปฮะ ก่อนแล้วกันไป เอาสีเหลืองที่สีชมพูนี่มันไม่มาหาเราใช่ไหม
ไม่มาหรอก
เย
พูดมากจังมา
้
เราแน่น
คลิปนี้
win victory จบ
มากอะ
คลิป